ครับสวัสดีครับผมนายไกรสอนเลือกนอกผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลสีสุกอำเภอแก่สำนางจังหวัดนครราชสีมา เป็นบ้านเป้าหมายตามโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนที่อำเภอคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านในการพัฒนา โดยบ้านหนองเยียนได้เริ่มพัฒนาโดยการน้อมนำแนวทางพระราชดำริ ทางนี้มีผลผู้คนรักกันโดยกิจกรรมผู้นำต้องทำก่อน โดยมีท่านนายอำเภอแก่สำนางท่านพัฒนาการอำเภอได้ลงพื้นที่นำร่องในการปลูกผัก สร้างกระแส การน้อมนำแนวทางพระราชดำริทางนี้มีผลผู้คนรักกัน มีโครงการ ปลูกผักสวนครัวนะครับการตอนนี้นะครับบ้านหนองเยียนก็ได้ปลูกผักประมาณนะครับ ร้อยละเก้าสิบนะครับจากประชากรนะครับจากครัวเรือนอยู่สามสิบเก้าครัวเรือนนะครับ สามสิบเก้าครัวเรือนก็ปลูกอยู่ประมาณสามสิบเจ็ดครัวเรือนนะครับณณตอนนี้นะครับตามที่อยู่ในทะเบียนบ้านครับผมก็ได้ส่งเสริมนะครับส่งเสริมจากนะครับ หมู่บ้านนะครับโดยได้ใช้งบประมาณนะครับงบประมาณกองทุนของหมู่บ้านของนะครับกองทุนนะครับข้าวสารนะครับธนาคารข้าวสารกานะครับได้มานะครับผม มาจัดสรรให้พี่น้องนะครับตามครัวเรือนนะครับที่แจกไปนะครับซื้อพันธุ์ผักมาแจกนะครับตามครัวเรือนก็ปลูกตามวัตถุประสงค์นะครับเพิ่นก็ได้ปลูก นะครับก็ได้แบ่งปันนะครับแบ่งปันตามครัวเรือนนะครับครัวเรือนเอินกันมานะครับบ้านผู้ใดนะครับที่งามที่ยังกันนะครับก็ได้แบ่งปันกันส่วนที่เหลือนะครับก็ได้นะครับแบ่งขายนะครับเพื่อลดรายจ่ายนะครับเพื่อลดรายจ่ายสร้างรายได้ในครัวเรือนนะครับ ตามทางภาครัฐนะครับภาครัฐเป็นแนวทางพระราชดำรินะครับของทาง ในหลวงนะครับที่ให้หมู่บ้านนะครับ ประหยัดนะครับลดรายจ่ายนะครับสร้างรายได้ลดรายจ่ายในครัวเรือนนะครับผม ครับสำหรับบ้านหนองเยียนหมู่สามตำบลสีสุกหลังจากที่ทางอำเภอได้เข้ามาสร้างกระแสให้ชาวบ้านปลูกผักผ่านโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองชาวบ้านได้ตอบรับโครงการและน้อมน้อมแนวทางพระราชดำริ มาใช้ในชีวิตประจำวันจนเป็นวิถี